สวัสดีค่ะ เอามาให้ดูอีกเห็นไหมคะ อยากให้ดู ตอนนี้ก็มีไอ้พวกเนี้ย พวก นกเป็ดน้ำอะ มองเห็นไหมคะ ไกลไปไหม ไกลไปไหมคะ นี่ เห็นไหมคะ นกเป็ดน้ำ เดี๋ยวจะให้ไปดูตรงนู้นมีเยอะหน่อยค่ะ จะให้ไปดูตรงนู้นมีเยอะหน่อย ธรรมดาห่านก็ออกมาเยอะนะคะแถวนี้ ห่าน ที่นี่เขาก็ หงส์ก็มีนะคะ หงส์ก็มี หงส์ก็มี ไม่ใช่แต่ห่านอย่างเดียวนะคะ หงส์ก็มีค่ะ หงส์ก็มี เนี่ยทะเล ทะเลนะคะ อย่าว่าไม่ใช่ทะเล อันนี้ทะเล นู้นถ้าออกไปทางนู้นค่ะ ตรงเนี้ย ตรงที่ยายส่องกล้องไปเนี่ย ที่ยายส่องกล้องไปเนี่ย นั่นก็คือแบบว่าเป็นทะเล ไอ้เรือใหญ่เลย เรือสินค้าใหญ่เลย นั่นมา เนี่ยค่ะ ตรงนี้ ยาย เดี๋ยวถ้ายายตั้งกล้องก่อนถึงจะนั่นได้ ถึงก็จะดูค่อยๆได้ นี่ เห็นไหมคะ แต่ตรงนู้นในตัวเมือง อันนี้ค่ะ จังหวัดกอดก้า ก็ถามว่ากว้างไหมก็กว้างนะคะ กว้างอยู่ค่ะ กว้าง ตรงนี้ ก็ สำหรับท่าเรือ ซาตมาเขาคือแบบท่าเรือที่เขาเอาเรือมาจอดค่ะ เนี่ย ยังจอดไม่หมดนะคะ เห็นไหมป่ะ ว่างๆนะเขายังเอาลงไม่หมดค่ะ บางคนก็ยังแบบว่า อยู่ไกลๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีที่ ฝากบางคนก็เอาไว้ที่บ้าน ก็บางคนถ้ามีที่มีอะไรเยอะๆก็เอาไปไว้ที่บ้าน ได้ยินเสียงกาไหมคะ ไม่ใช่กา เสียงนก นกเป็ดน้ำ เนี่ยค่ะ เนี่ยตรงเนี้ยเมื่อกี้มันมาตรงนี้ เนี่ยตรงเนี้ย อีกหน่อยจะเป็นที่เขาไข่นะคะ เขาไข่อยู่ข้างใต้เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้องฤดูฟักไข่ เดือนนี้แหละค่ะ ตอนนี้เขาเริ่มแล้วแหละ เขาเริ่มแล้ว นี่ ต้นสนสวยไหมคะ เห็นไหมคะ เขาเข้าใจเอามาปลูกอ่ะ ให้มันเตี้ยก็ได้ ให้มันสูงก็ได้ เอา ดูดิ ยายก็เหลือเชื่อก็เหมือนกันนะ ตรงนี้ ยายเคยมา เดี๋ยวจะพาไปดูที่เขาให้ย่างไอ้นั่นนะคะ นี่ ดูหลายๆทิศหลายๆทาง เดี๋ยวยายจะตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้องแล้วก็ เอาให้ดู ตั้งกล้องแล้วค่อยๆหมุนนะคะ อย่าว่ายายนะคะ เดี๋ยวก่อน ดวงอาทิตย์มันส่องตายาย <laughs> ท้องฟ้าค่ะ ท้องฟ้า <laughs> ตรงนี้แหละค่ะ คนที่เขามาดูยายนั่นเยอะๆ ตอนนั้นนะเขาบอกว่ายายทำไมวิวตรงนี้ทำไมเป็นสีน้ำทะเลทำไมสวยจัง ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่ยายมาถ่ายครั้งแรกเลยอ่ะ ยายก็ถ่ายสเปะสปะของยายไปเรื่อย ยายก็คิดว่าเออ นี่ที่เขาให้ย่างมะกะละโอ๊ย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 นี่นะคะ เขาจะมาติดเตาย่างมะกะลาตรงนี้เห็นไหมคะ หนาว เขาจะมาย่างไอ้นี่ตรงนี้ ย่างไส้กรอก พูดมักกะลาก็เดี๋ยวก็เอ๊ยยายอะไรมักกะลา เดี๋ยว ยาย มัน เดี๋ยวยายไม่รู้จะหมุนตรงไหน ยายยังใช้ไม่เป็นน่ะตรงเนี้ย อย่าว่ายายดิ มันสูงไปอ่ะเนาะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหม เมื่อกี้เห็นไหมคะ เขาโฉบปลาแต่โฉบไม่ทัน เขาโฉบปลาโฉบไม่ทันเห็นไหมคะ ยายเวียนหัวแล้วไปว่ายายนะ เดี๋ยวยายจะถ่ายต่ำๆแล้วก็นั่น มันก็มองไม่เห็นอีกอะเห็นไหมคะ ตรงเนี้ยยายก็ต้องยกอีกนี่ มันถึงจะเห็นตัวนั่น เห็นไหมคะ เมื่อกี้ยายว่าอยู่ตรงนั้นยายก็ทำดีแล้วอันนี้ทำไมมาแหงนมองท้องฟ้าอีกแล้วเนี่ย อืม ทำไมแหงนมองท้องฟ้าอีกแล้วคะ ขนาดนี้เนาะ ยายชักงงไอ้นี่ของยายเองแล้วเนี่ย ยายชักงงของยายเองแล้ว เมื่อกี้ก็ยังหมุนได้อยู่นะคะ เมื่อกี้หมุนได้เองนะคะ หมุนได้นะคะ หมุนได้ดีด้วย นี่เห็นไหมคะ เรือใหญ่มาแล้ว เห็นไหมคะ เรือใหญ่มาแล้ว เมื่อกี้มันแบบว่ามันหมุนโดยอัตโนมัติมันจะหมุนดีอะค่ะ เมื่อกี้ยายไม่รู้ไปทำตรงไหนก็ไม่รู้เห็นไหมคะ ยายก็คิดว่าเมื่อกี้ยายไม่ได้ถ่ายตอนที่เขาออกมา โอ้ยที่ไหนได้มาถึงว่าอยู่ตรงนี้แล้ว ทำไมมาไวจังอะ เห็นไหมคะ ยายเวียนหัว ยายเวียนหัว <laughs> ยายเวียนหัว 8 นาทีแล้วเห็นไหม พอรู้อีกทีเรือมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะ เรือใหญ่นะคะนั่นน่ะ เท่ากับตึก3ชั้น4ชั้นเลยนะคะนั่นน่ะ เนี่ย นี่ทะเล มันต้องเดี๋ยววันไหนก่อนยายไปทางนู้นจะไปถ่ายทางนู้นที่ เรือสินค้ามาจอดเยอะๆเห็นไหม นี่ ใครๆก็รำคาญยายแล้วเห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นแล้วบอกเอง ดู